เขาบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศ เอาไว้ในห้องนอนนะจะดี ก็เลยเอามาตั้งไว้ในห้องนอน เจอแล้ว
เจอแล้ว
อืม
ต้นเท่าไหร่
เท่าไหร่ อันนี้ อันนี้เก้า เก้ายูโร
เมื่อวานเราซื้อมาโตฟนี้อีกนะ
ต้นใหญ่มันนั่นไงต้นใหญ่สิบ สิบหกยูโรเพราะเมื่อวานเราซื้อเท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสาม สิบสี่
สิบสาม
แต่มันสีเขียวนะ
ของพี่มันของพี่มันตัวนี้
สิบเอ็ดสิบเอ็ดยูโร
เมื่อวานพี่ซื้อมาตัวนี้
เห็นไหมเออ อันนั้นอ่ะสิบ
สองราคาพอกัน
สิบสองพอๆกันนั่นแหละ
พอกันนะ
เดี๋ยวทีนี้จะเอาอันนี้ไป จะเอาอันนี้ไป เขารู้สึกมันเขาเพิ่งจะย้ายกระถางใส่ ดูสิเขาเพิ่งจะเอาดินมาลง อันนี้ซื้อไปแล้ว อันนี้มีแล้ว
น่าตัวนี้น่าลุ้นตัวนี้น่าลุ้น
อันนั้นสวยนะ
ตัวนี้สวยตัวนี้น่าลุ้น
เอาซื้อไปให้มันใหญ่
แปดเก้ายูโรตัวนี้น่าลุ้นกว่า
อืม พี่จะเอาสักสองกระถางเอเอาไหม
เพราะว่า สีสีขอบต่าง
ขอบมันใหญ่กว่ากันนะ
ใช่ใบใบใบหนาตัวนี้คือตัวใบหนาก็โตมก็คงจะใหญ่เท่ากันแหละชุดเล็กชุดใหญ่มากกว่าพี่น้อยตัวนี้น่าสนหัวอันนี้อันนี้มากกว่า
อืม อืม เอเอาไหม
เอา
เอาไป เอาพี่เอาสองกระถาง เอเอากระถางหนึ่ง มันเอาพี่เอากระถางเล็กๆ
อันนี้อันนี้เจ็ดยูโร
เพราะว่าพี่พี่มีกระถางเล็กที่บ้านอยู่งั้นพี่เอา
อันนี้เก้ายูโร พี่พี่น้อยเอาอย่าเอาอันนั้นอย่าเอาอันนั้นอย่า
พี่เอาสองกระถางนี้ เป็นไรก็เอาอันนี้แหละ
มันหักมันขาด
นี่ไงไม่ไม่เป็นไรมัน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 มีหน่อออกมานี่ไหมเออ
แตกแล้ว มันแตกแล้วหนูเอาอันเดียวพอเดี๋ยวหนูไปแยกเลย
อืม เอาไปเอารถเข็นมาเลย เดี๋ยวเราเอา
ก็เข็นอยู่นี่
ไม่ใช่รถเข็นเราอยู่นู่น อันนี้ไม่นู่นอยู่ตรงนู้นน่ะ
ผู้ใด
จะเอานี้ไม่มีไม่ซีต้นแอปเปิลเราเลย
ฮะ
<laughs> นู่นรถเข็นเราอยู่นู่น
เดี๋ยว
<laughs> จะมาเอาอะไรของเขา <laughs> เดี๋ยวจะซื้อสองกระถางนี้ หืม ได้แล้วเหรอ นี่ เห็นมีต้นไอ้นี่ด้วย ต้นมะละกอ ต้นมะละกอสวยมาก แล้วก็นี่ ต้นฝรั่ง ดูสิคะ ฝรั่งบ้านเราเลยนะเนี่ย แต่ใบมันไม่เหมือน ใบมันเหมือนต้น ใบมันไม่เหมือนฝรั่งเลยอะ แต่ว่าลูกมันอะใช่ ซื้อไม่ซื้อดี เสี่ยง มาเดินกับน้องคนไทยคนนู่นเดินอยู่นู่น เห็นไหมพี่น้อยได้มาแล้วนะ สามต้น ต้นสีเขียว สีเขียวนี่จะแพงหน่อย สีเขียวนี้สิบสี่ สิบห้า สิบห้ายูโร ทางนี้เนาะ สิบห้ายูโร ส่วนกระถางเล็กๆนี่ก็ เก้า เก้ายูโร สิบยูโร แต่ไม่เป็นไรเนาะ สิ่งไหนที่เราชอบเราก็ซื้อ ก็บอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศ เอาไว้ในห้องนอนน่ะจะดี ก็เลยเอามาตั้งไว้ในห้องนอน ตรงริมหน้าต่าง จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ห้องนอนพี่น้อยจะไม่ ไม่ค่อยมีแดด เพราะว่ามันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ แดดก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่เห็นไหมคะ สวยดีเนาะ แต่ชอบสีนี้มากกว่านะ มันจะมีขอบสีเหลืองๆ มันก็เหมือนลิ้นมังกรจริงๆเลยเนาะ ขอบสีเหลืองๆเนี่ย ก็ไปดูต่อไปว่า เขาจะเจริญเติบโตแค่ไหน เพราะว่าตอนซื้อเขาก็บอกว่ามันอยู่ในที่ร่มได้ แดดลำไรได้ ก็มาดูกัน นี่ถ่ายระยะไกล นี่ นี่ก็จะเป็นห้องนอนพี่น้อยนะ ถ่ายห้องนอนให้ดู นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ที่จริงพี่น้อยอยากจะได้อีกนะ เอามาตั้งไว้ให้เต็มเลย เต็มให้เต็มตรงหน้าต่างเลย แต่มันค่อนข้างแพงเนาะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวจะซื้อมาตั้งไว้ตรงนี้เยอะๆ แล้วดูด้วยว่าไอ้นี่มันจะรอดหนาวไหม เพราะว่าถ้าหน้าหนาวนี่ตรงนี้มันก็จะหนาวหน่อยนึง เพราะว่าพี่น้อยจะไม่เปิด เครื่องทำความอุ่นในห้องนอน เพราะว่ามันจะทำให้อากาศมันแห้ง ถ้าหน้าหนาวจะไม่เปิด เพราะว่าส่วนมากก็จะ ไม่ค่อยได้อยู่ในห้องนอนเท่าไหร่นอกจากมานอนนะคะ ส่วนมากก็อยู่ห้องรับแขก แต่ถ้าต้นลิ้นมังกรมันทนหนาวได้ผ่านไปปีนี้ ปีหน้าก็จะซื้อมาตั้งให้เต็ม ตรงนี้เลย นะคะแล้วค่อยมาดูกัน คิดว่ามันน่าจะสวย ซื้อสีเขียวด้วย สีนี้ด้วย ผสมผสานกัน โอเคจ้า คลิปนี้พี่น้อยก็มาอัปเดต ลิ้นมังกรให้ให้ดูนะคะ แล้วก็มาติดตามว่าเขาจะอยู่กับพี่น้อยไปได้นานแค่ไหน แล้วก็จะทนหนาวได้ไหม นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ